กิจกรรมที่ สอง นะครับ ของโมดูล Product Design Thinking งานกลุ่มสร้างและนำเสนอ Mood Board ของผลิตภัณฑ์ด้วยกระบวนการคิดเชิงออกแบบนะครับ ส่งในรูปแบบไฟล์นะครับ .pdf และลิงก์คลิปนำเสนอบน YouTube ส่งผ่าน Microsoft Teams นะครับ เนื่องจากว่าเราสร้างตัว Mood Board ต้องมีการนำเสนอของ Storytelling เนาะ ก็ต้องมีการทำเป็นคลิปวิดีโอนำเสนอนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ตัว YouTube แล้วก็ส่งลิงก์มาในตัวของ Microsoft Teams นะครับ รายละเอียดการเขียนนะครับ และการนำเสนอของเราเนาะก็ชื่อนามสกุลรหัสนักศึกษาและคณะของสมาชิกในทีม ชื่อนามสกุลอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ ชื่อโครงการ แนบไฟล์สร้างและนำเสนอ Mood Board ของผลิตภัณฑ์ด้วยกระบวนการคิดเชิงออกแบบ สร้างขึ้นมาได้เลยนะครับ จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวไหนก็ได้ หรือจะประดิษฐ์ขึ้นมาเองแล้วถ่ายรูปก็ได้นะครับ Freedom เลย แต่ที่อาจารย์แนะนำก็ Canva ก็คือดีเหมือนกันเนาะใช้ง่ายนะครับ แล้วแต่โปรแกรมที่เราถนัดเลยนะครับ สร้างและนำเสนอโดยใช้ผลลัพธ์ของ Design Thinking Canvas ที่เราได้ทำในกิจกรรมที่ หนึ่ง เนาะและ Storytelling for Pitching นะครับ ซึ่งหัวข้อที่เราได้เรียนรู้ไปครับ เราจะเอาผลลัพธ์ที่ได้จาก Design Thinking Canvas ที่เราได้ออกแบบไว้สิ่งเหล่านั้นเนาะมาออกแบบสร้างเป็น Mood Board Mood Board ที่เราสร้างเวลานำเสนอต้องนำเสนอในธีมของ Storytelling for Pitching นะครับ เล่าเรื่องที่ดีควรมีอะไรบ้าง ไฮไลท์เลยเนาะหนึ่งตัวละคร Character Action หรือว่า User เพื่อบอกว่าคนนั้นคือใครเขาต้องการอะไรพยายามสร้างอยู่ในตัว Mood Board ของเรา สอง คือความขัดแย้งที่เป็น conflict เหมือนดูเราละครดูหนังดูซีรีส์อะครับ ต้องมี conflict pain point ของเขาคืออะไร สาม คือจุดเปลี่ยนที่เป็น climax solution อะไรที่เขาได้รับและทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป เห็นไหมครับสร้าง story เนาะผลลัพธ์ resolution ก็คือ reaction หลังจากจุดเปลี่ยนแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างไร เราเอา storytelling for pitching อันนี้ครับ กับผลลัพธ์ที่เราได้จาก design thinking canvas ของผลิตภัณฑ์ของเราเนาะมาลองออกแบบนะครับ แล้วก็สร้างเป็น mood board นะครับ เพื่อจะทำการนำเสนอนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ หรือว่านักลงทุนได้ดูปุ๊บ เรานำเสนอปุ๊บ โอเค ร่วมลงทุนกับเราหรือว่าซื้อเลยนะครับ ถ้าเราได้แบบนั้นเนี่ยแสดงว่าเราสามารถนำกระบวนการคิดเชิงออกแบบผลิตภัณฑ์เนาะมาประยุกต์ใช้ แล้วก็สร้างเป็น mood board เกิดขึ้นจริงได้ ก็จะตอบโจทย์นะครับกับการเรียนรู้ในเรื่องของ Product Design Thinking นะครับ